สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงมีสองสิ่งจะมานำเสนอค่ะ เป็นซุปเข้มข้นกึ่งสำเร็จรูป และซอสโคชูจัง ตาวูมทีค่ะ ไม่รอช้านะคะ ไปช็อปวัตถุดิบกันเลยค่ะ วันนี้หญิงจะทำซุปหม้อไฟเกาหลีค่ะ และไก่ทอดซอสเกาหลีนะคะ กลับมาถึงบ้านก็จัดเตรียมผักเลยค่ะ เตรียมนำไปล้างนะคะ ได้หม้อใหม่เหมาะกับเมนูนี้มากเลยค่ะ ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ผักของเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะคะ รวมถึงเนื้อหมูและเนื้อไก่ด้วยค่ะ หม้อใหม่ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยนะคะ มาเริ่มทำเมนูแรกของเราก่อนเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้ว หญิงก็จะใส่ไก่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องปรุงนะคะ ทอดให้เหลืองกรอบแบบนี้ค่ะ มาทำน้ำซอสนะคะ หญิงใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว และน้ำมันงาลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความหอมแบบนี้ค่ะ ชิมรสดูนะคะ รสชาติจะออกหวานๆเค็มๆค่ะ ใส่นางเอกของเราลงไปเลยค่ะ ซอสโคชูจังนี้เขาคือซอสพริกสไตล์เกาหลีนะคะ
ตัว
สีเขาสวยและกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ตามด้วยไก่ทอดลงไปคลุกๆแบบนี้ได้เลยค่ะ คลุกแค่ให้ทั่วนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ ไก่ทอดสไตล์เกาหลีของหญิง จะบอกว่ากลิ่นหอมและก็สีสวยมากๆเลยค่ะ ผักต่างๆ หั่นเตรียมรอไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูที่สองกันค่ะ ในส่วนของแครอทและหัวไชเท้าหั่นบางๆตามหญิงนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่น้ำซุปกันค่ะทำน้ำซุปค่ะ หญิงใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยแครอทหัวไชเท้า
ตาม
โคนผักกาดขาว แล้วก็โคนกวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ หมูสันคอนะคะ เดี๋ยวหญิงจะหั่นแล้วก็เอาไปหมักไว้ก่อนค่ะ หั่นชิ้นไม่ให้หนาจนเกินไป หมักด้วยน้ำมันงา รสดี น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันและพักไว้ก่อนค่ะเริ่มทำหม้อไฟของเรากันค่ะ
มาเริ่ม
หญิงก็จะเริ่มจากการจัดผักต่างๆลงไปแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยลูกชิ้นไส้กรอก เต้าหู้ เต้าหู้ปลาต่างๆนะคะ ชอบอะไรก็จัดไปเลยค่ะ หญิงก็ใส่เครื่องแบบจัดเต็มเลยนะคะ หญิงอยากทำเมนูแบบนี้กินมานานแล้วค่ะ วันนี้หญิงจะใช้เป็นเส้นปลานะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ หญิงใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไปด้วยค่ะ จัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว หยิบนางเอกของวันนี้ของเรามาใส่ได้เลยค่ะวูมทีซุปเข้มข้นกึ่งสำเร็จรูปสไตล์เกาหลีตักใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ
หญิงชอบกินรสชาติที่เข้มข้นนะคะ หญิงขอใส่ไปที่สี่ช้อนโต๊ะก่อนเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยสวยงามแบบนี้แล้วเราก็จะมาตักน้ำซุปของเราราดลงไปแบบนี้เลยค่ะ หญิงจะไม่ใส่น้ำปริมาณเยอะนะคะ แต่ถ้าน้ำแห้งเกินไป สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้ค่ะ และหญิงก็คิดขึ้นได้ค่ะ หญิงลืมใส่หมูค่ะ หาที่ลงหมูของเราก่อนค่ะ เนื้อหมูนุ่มๆ หมักน้ำมันงาหอมๆนะคะ จะยิ่งทำให้เมนูนี้ของเราอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ และหญิงก็จะโรยชีสลงไปแบบนี้ค่ะ โรยเยอะๆ ทั่วๆ ตามความต้องการเลยนะคะ ส่วนตัวหญิงหญิงจะชอบโรยชีสเยอะๆค่ะ น้ำเดือดปุดๆแล้วนะคะ แล้วก็หมูสุกแล้วค่ะ พร้อมทานแล้วค่ะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่หญิงทำซุปหม้อไฟเกาหลีค่ะ เห็นแต่คนอื่นเขาทำนะคะ หญิงก็ไม่มีโอกาสได้ทำเลยค่ะ หญิงก็คิดนะคะว่าเมนูนี้คงจะทำยากค่ะ แต่คือทำง่ายและอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวหญิงขอใส่ซอสโคชูจัง
ซอส
ซอสพริกแบบเกาหลีตาบูมทีเข้าไปอีกค่ะเพื่อเพิ่มความเข้มข้นและชูรสชาติของเมนูนี้ขึ้นไปอีกนะคะ
ค่ะ
เขาทำมารสชาติอร่อยแพ็กเกจอย่างดี แบบหลอดบีบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมราคาแค่ เก้าสิบห้า บาทค่ะ ทั้งสองสิ่งที่หญิงนำมาเสนอในวันนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านโจนันดามาร์เก็ตใน Shopee และ Lazada ค่ะ สอง item อร่อยง่ายๆ อย่าลืมซื้อมาทำกินกันดูนะคะสีสันที่ได้ออกมาแดงสดสวยกลิ่นหอมรสชาติเผ็ดแบบเกาหลีทำให้อาหารน่าทานและอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ
คะ ทำ
บวกกับความเข้มข้นของน้ำซุปกึ่งสำเร็จรูปของเราเขามีความเผ็ดระดับที่คนไทยชอบกินเลยค่ะ อร่อยลงตัวมากค่ะ ต้องลอง มากินไก่ทอดซอสเกาหลีของหญิงกันค่ะ หญิงโรยสาหร่ายไปเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ ไก่ทอดซอสเกาหลีนะคะ ที่เรามองแล้วคิดว่าน่าจะทำยากความจริงทำง่ายแค่นิดเดียวเองค่ะ เมนูนี้ก็อร่อยมากเช่นกันค่ะ ย่าแฟนนะคะ เดินมาตักประมาณสามรอบแล้วก็บอกว่าอร่อยมาก
อ
ย่าไม่เคยกินมาก่อนในชีวิต เดี๋ยวทำให้ย่ากินอีกนะหญิง เมื่อไหร่เราจะทำกินกันอีกดี ครั้งแรกของการทำกินเองที่บ้านนะคะ อร่อยประทับใจเลยค่ะ เคยกินที่ร้านอยู่นะคะ ทั้งไก่ทอดแล้วก็ซุปหม้อไฟแบบนี้ แต่ไม่เคยทำกินเองค่ะ ทำกินเองที่บ้านได้ปริมาณเยอะนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะสำหรับเมนูนี้ ผ่านมากค่ะ ทั้งง่ายทั้งอร่อย อย่าลืมลองหาซื้อมาทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้หญิงขอตัวไปกินต่อก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ